ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
หลังจากฝึกฝนสภาวะแห่งจิตเป็นจำนวน 20 รอบชิงสุยพระราชใช้เทคนิคเดียวกันในการฝึกฝนไม่ว่าจะเป็นระฆังสถานจิตเชือกตรึงอสูรและใยแมงมุมพิษหยกทมิฬดูเหมือนพวกมันจะได้ผลดีขึ้นอีกเล็กน้อย หลังจากเสร็จสิ้นการฝึกฝนเขาก็เดินตรงไปยังต้นบ๊วยบุพชาติเพื่อทำการฝึกฝนเพลงหมัดไทเก๊กอีกแล้วราวๆหนึ่งชั่วยามหลังจากที่ดินแดนหยกยุพราชอมตะได้พัฒนาสู่ระดับที่7พื้นที่ของมันก็ขยายกว้างขึ้น ความยาวและความกว้างของมันนั้นขยายใหญ่ไปถึง 20 ลี้อีกทั้งทุกพื้นที่ยังอุดมไปด้วยพื้นที่ที่สมบูรณ์ และแล้ววันเวลา1 เดือนภายในดินแดนหยกยุพราชอมตะก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วในวันนี้ ชิงสุยก็ยังคงฝึกฝนภาวะแห่งจิตเพื่อปลดปล่อยตะเกียงร้อยวิญญาณตามปกติ ในครั้งนี้แสงที่สะท้อนออกมานั้นสะท้อนออกมาเป็นเวลา8 ครั้งและดูเหมือนจะสว่างกว่าที่เคยมันเป็นกระแสพลังที่แสนคุ้นเคยมากสำหรับเขา และเมื่อเขานำไปลองกับระฆังสถานจิตและเชือกตรึงอสูรพวกมันก็ดูเหมือนจะพัฒนาไประดับสูงขึ้นและสามารถปล่อยแสงสว่างเรือนลางออกมาได้เช่นกัน ชิงสุยจึงพยายามฝึกฝนสภาวะแห่งจิตอีกประมาณ 12 ครั้ง จากนั้นเขาก็มองไปยังตะเกียงร้อยวิญญาณซึ่งแต่ก่อนนั้นมีบริเวณคาบสกปรกติดอยู่เป็นจำนวนมากแต่ในตอนนี้มันเริ่มทำการชำระล้างจนเกือบจะบริสุทธิ์หลังจากเขารู้สึกประหลาดใจ เขาก็ใช้ทักษะเบิกเนตรสวรรค์ของเขาอีกครั้งตะเกียงร้อยวิญญาณส่วนหนึ่งของชิ้นส่วนโบราณผู้ใช้จะสามารถเพิ่มพลังจิตวิญญาณให้กับสัตว์ที่อยู่ภายใต้คำบัญชาซึ่งจะทำให้มันเกี้ยวกราดตลอดการต่อสู้ พลังในการโจมตีจะถูกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ก็ขึ้นอยู่กับระดับความสามารถของมันเท่าที่รับได้มันเป็นสมบัติที่สามารถใช้งานเองจนกว่าค่าพลังภายในของมันจะหมดสิ้นไปสมบัติระดับหนึ่ง และมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเขาใช้เวลานับเดือนเพื่อจะพัฒนามันให้ขึ้นสู่ระดับที่หนึ่งหมายความว่าเขาต้องใช้เวลาอีกอย่างน้อย3 เดือนถึงจะพัฒนามันไประดับที่2ได้และยังต้องใช้เวลาอีกไม่ต่ำกว่า1 ปีในการพัฒนาไปสู่ระดับที่3ถ้าหากไม่มีดินแดนกับยุพราชอมตะที่มีอัตราส่วนเวลาอันน่าเหลือเชื่อเขาก็คงต้องใช้เวลานับพันปีซึ่งทั้งหมดในชีวิตของเขาก็จะไม่มากพอ ชิงสุยพาวิหกเพลิงและอสูรอัศนีข้างไปยังบริเวณที่กว้างที่สุดในดินแดนห้วงมิติจากนั้นเขาก็ให้พวกมันปล่อยลูกบอลเพลิงและอัศนีกัมปนาทออกมาลูกบอลไฟสีดำและสายฟ้าสีม่วงปรากฏขึ้นยิ่งทำให้ชิงสุยตกตะลึง เขามองตะเกียงร้อยวิญญาณที่อยู่ในมือด้วยความงุนงง ก่อนหน้านี้เขาเองก็รู้ดีว่าพลังของตะเกียงร้อยวิญญาณมีมากเพียงใด แต่เขาก็ไม่ได้แค่คิดเลยว่ามันจะมีผลต้องการเปลี่ยนแปลงมากขนาดนี้ ระดับพลังด้านเวทมนต์เพิ่มพูนขึ้นถึง 10% การเดินทางมายังมหาทวีปธรรมไตรในครั้งนี้ไม่ได้สูญเปล่าเลย ชิงสุยทำการทดสอบพลังโจมตีจากคชสารวิเชียรไพบูลย์และพังพรหมื่นพิษ ผลลัพธ์ที่ได้ไม่มีความเปลี่ยนแปลงดูเหมือนว่าพลังของมันจะเพิ่มพูนขึ้นเฉพาะด้านมายาหรือด้านเวทมนต์เท่านั้น อีก2 เดือนถัดไปชิงสุยก็ได้มายืนอยู่บนถนนในเมืองสุดท้ายที่อยู่ในทิศตะวันออกของมหาทวีปธรรมไตร เขาวางแผนจะพักที่นี่ก่อนสักหนึ่งวันแล้วค่อยเดินทางผ่านดินแดนที่แล้งเคนนและมุ่งหน้าตรงไปยังมหาทวีปราชันเหนือฟ้า แต่อีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ชิงสุยตัดสินใจหยุดลงที่เมืองแห่งนี้ เพราะเมื่อแห่งนี้เป็นที่รู้จักกันในนามเมืองฟ้ากระจ่าง เมืองฟ้ากระจ่างการดำรงอยู่ของสถานที่แห่งนี้นั้นไม่ต่างจากนิกายทวารอสูรนิกายจักรพรรดิมังกรคีรีและตระกูลถัง อย่างไรก็ตามชิงสุยเพลงก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเมืองแห่งนี้ถึงเรียกว่าเมืองฟ้ากระจ่าง หรือเพราะตำแหน่งของมันเป็นตัวบ่งบอก แม้นเมืองแห่งนี้จะดูเหมือนตั้งอยู่ที่ราบลุ่ม แต่เมืองมหึมาที่แสนลึกลับ หากนักจึงถึงแล้วสูงกว่าพื้นที่โดยรอบเกือบ 20 ลี้ 10,000 เมตร เมืองฟ้ากระจ่างเป็นสถานที่ที่มั่นคงเป็นพิเศษ ทั้งที่อยู่สูงแต่กลับไม่ได้มีความรู้สึกหายใจลำบากเลย และยิ่งไปกว่านั้นพลังวิญญาณของสถานที่แห่งนี้แข็งแกร่งจะยิ่งกว่าเมืองอื่นอีกด้วย นี่คือเมืองที่เชื่อมต่อชายแดนระหว่างมหาทวีปราชันเหนือฟ้าและมหาทวีปธรรมไตร ชิงสุยใช้บริการสัตว์อสูรขนส่งและมุ่งหน้าไปยังร้านอาหารที่ใหญ่ที่สุดในพื้นที่ เขามีคำถามมากมายและสถานที่อย่างโรงเตี๊ยมก็เป็นสถานที่ที่ดีสำหรับการตอบคำถามเหล่านั้น โรงเตี๊ยม8ทิศ โรงเตี๊ยม8ทิศแห่งนี้ทำให้ชิงสุยคิดถึงโรงเตี๊ยม4ชลทิศและดูเหมือนสถานที่แห่งนี้จะมีระบบการจัดการเช่นเดียวกับหอประมูลเมืองจักรพรรดิ ข้าสงสัยเหลือเกินว่าโรงเตี๊ยม8ทิศแห่งนี้มีความสัมพันธ์เช่นไรกับเมืองฟ้ากระจ่าง ชิงสุยยิ้มขณะเดินเข้าไปข้างใน โรงเตี๊ยม8ทิศสร้างขึ้นบนผืนแผ่นดินขนาดใหญ่และมีความสูงตระหง่านอย่างมาก มันเป็นอาคาร 9 ชั้นแต่ละชั้นกว้างความยิ่งนักมันเต็มไปด้วยความงดงามหรูหราดุจพระราชวังมุมทั้ง8มุมหันไปทางทิศต่างๆทั้งหมด8ทิศทำให้โรงเตี๊ยม8ทิศเป็นที่รู้จักกันดีในเหล่าบุคคลชั้นสูงและเหล่าราชวงศ์ โรงเตี๊ยม8ทิศถูกปูด้วยพรมสีแดงทมิฬทอดยาวออกไปสุดลูกหูลูกตาทุกคนที่เดินผ่านตัวอาคารล้วนแต่งกายด้วยชุดผ้าไหมผ้าซาตินทำให้บุคคลภายนอกที่เดินผ่านไปมาราวกับพวกเขาเป็นพวกยาจก และแน่นอนการเข้าออกสถานที่แห่งนี้ย่อมมีข้อยกเว้นผู้ที่แข็งแกร่งสามารถเข้าออกได้โดยไม่ต้องจ่ายสิ่งใดแต่ผู้ที่มีพลังไม่มากพอจำเป็นต้องจ่ายเงินเท่านั้น มันจึงทำให้สถานที่แห่งนี้มีผู้คนไม่พลุกพล่านและเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยอย่างยิ่งในการดื่มด่ำกับอาหารรสเลิศชิงสุยเปลี่ยนชุดที่สวมใส่ให้กลายเป็นชุดผ้าแพรจันทรายิ่งทำให้เขาดูสง่างามมากขึ้น เขาเดินอย่างผ่อนคลายราวกับผู้ดีที่มาเพื่อดื่มด่ำกับรสชาติอาหารรสเลิศนายท่านไม่ทราบว่าต้องการให้ข้ารับใช้อะไรหรือไม่เสียงหญิงสาวที่ดูมีความสุขดังขึ้นชิงสุยหันไปหาหญิงสาวบริกรพร้อมทั้งยิ้ม ข้าต้องการห้องแล้วอาหารแล้วท่านวางแผนที่จะพักอยู่ในชั้นใดหญิงสาวบริกรยิ้มและเอ่ยถามแล้วมันแตกต่างกันอย่างไรล่ะค่าใช้จ่ายแต่ละชั้นย่อมแตกต่างกันในชั้นแรกจะมีค่าใช้จ่ายในการเข้าพักราคา100เหรียญทองในทุกๆวัน และเมื่อเพิ่มชั้นต่อไปราคาก็จะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าซึ่งแน่นอนว่ายิ่งสูงชั้นขึ้นเท่าไหร่การบริการและอาหารก็ย่อมดีขึ้นเช่นกันหญิงสาวยิ้มและอธิบายอย่างง่ายๆชิงสุยไม่รู้เหมือนกันว่าบริการที่หญิงสาวงดงามคนนี้พูดถึงนั้นคืออะไรและมีอะไรบ้าง เสน่ห์ของหญิงสาวคนนี้คงไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้ผู้คนมาที่นี่เป็นแน่เว้นเสียแต่จะต้องมีหญิงสาวโฉมงามคอยให้บริการในระดับที่สูงขึ้นในแต่ละชั้นและยิ่งมีความงดงามชั้นเลิศผู้คนก็ย่อมน้อยไปตามกัน ค่าบริการในชั้นที่ 9 นั้นคิดราคาประมาณ 25,600 เหรียญทองต่อวัน ข้าอยากจะพักอยู่ที่ชั้นที่ 9 สักหนึ่งวันไม่ทราบว่าชั้นที่ 9 มีอะไรพิเศษบ้าง ชิงสุยยิ้มถาม พวกเราก็จะมีสาวงามที่อยู่ในระดับนักบุญคอยดื่มด่ำอาหารพร้อมจะท่าน อย่างไรก็ตามพวกเธอก็จะทำทุกอย่างเพื่อตามที่เธอพึงพอใจ แต่จะไม่เกินเวลาประมาณหนึ่งการทูบหญิงรับใช้ยิ้มและกล่าว ชิงสุยตกตะลึงเล็กน้อย ช่างเป็นการบริการที่แปลกใหม่เหลือเกิน และที่สำคัญเหล่าผู้ฝึกตนจนผ่านพ้นระดับนักบุญพิโรธเหมือนจะมีรูปลักษณ์เปลี่ยนแปลงมีความอ่อนเยาว์และงดงามยิ่งขึ้นนายท่านถ้าหากนายท่านตัดสินใจที่จะพักในชั้นที่9ในตอนนี้แม่นางเฟิงอูของเราจะร่วมดื่มด่ำรสชาติอาหารพร้อมกับท่าน ไม่ทราบว่าในชั้นที่9มีคนอยู่หรือไม่ ชิงสุยเงยหน้ามองขณะถาม แน่นอนว่าต้องมี หญิงบริกรยิ้มและกล่าวตอบ ข้าสงสัยเหลือเกินว่าหญิงสาวระดับนักบุญที่ทำงานเหล่านี้มีกี่คน และพวกนางมาร่วมดื่มด่ำอาหารพร้อมกับแขกเพื่ออะไร ชิงสุยเอ่ยถาม ผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งจะยอมลดตนลงมาเพื่อเงินจากการดื่มสุราพร้อมกับชายชาตรีได้อย่างไร แม้ว่าจะไม่มีการสัมผัสเนื้อต้องตัวซึ่งมันก็เป็นเรื่องยากจนแทบเป็นไปไม่ได้ เว้นเสียแต่จะมีคนที่ทรงพลังกว่าคอยปกป้องไม่ปล่อยให้เธอหยุดอย่างโดดเดี่ยวลำพัง พร้อมส่งสายต่างๆทำให้ชิงสุยอยากที่จะพบกับหญิงสาวที่ชื่อว่าเฟิงอู ก็จะมีเฉพาะแม่นางเฟิงอูเท่านั้นที่อยู่ในระดับปราณนักบุญพิโรธหญิงสาวบริกรตอบกลับอย่างรวดเร็ว แล้วนางจะรับมือกับทุกคนได้อย่างไร ชิงสุยถามต่อ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอจะร่วมดื่มกับแขกเพียงแค่หนึ่ง ก้านธูปเท่านั้นเว้นเสียแต่เธอจะถูกใจ หญิงสาวดูเหมือนจะกล่าวเชิงเตือนชิงสุยว่าไม่ควรตำหนิตัวเองหากนางไม่ได้เลือกเขา
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ